คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
คือพนักงานคิดเงินให้ผมผิดนะครับ
เอ้ย ผิดจริงๆด้วยค่ะ
ก็ใช่อะสิครับทีนี้ก็จ่ายเงินค่าส่วนต่างให้ผมมาได้แล้วครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรเหรอคะ
จะอะไรล่ะก็ให้สินค้าฉันมาไม่ครบอะสิ
ไม่ครบจริงๆด้วยค่ะ คุณลูกค้าคะฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวฉันไปหยิบสินค้าที่ขาดมาให้นะคะ
ไม่ต้องและเสียเวลามากพอแล้วเอาเงินส่วนต่างฉันคืนมาก็พอ
ได้ค่ะ
เกือบโป๊ะแล้วแม่ล่ะพี่เบทำสลิปปลอมแต่ดันให้มาผิดใบ ดีนะสลับทัน
ขอโทษจ้ะพอดีฉันตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะเอางี้ฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ตื่นเต้นแบบนี้อีกแล้วไปฉันว่าเราไปทำแบบนี้ที่ร้านอื่นดีกว่า
เดี๋ยวนะยังจะเอาอีกเหรอ
ก็ใช่อะดินี่อีฟลองคิดดูดีๆนะถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเราจะมีเงินมากขนาดไหนอะและที่สำคัญนะไม่ใช่แค่เงิน <laughs> ข้าวสารอาหารเครื่องใช้ทุกอย่างเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องซื้อเลยนะ
เออแต่มันก็จริงเอาวะทำต่อก็ทำต่อ
มันต้องอย่างนี้สิจ้าสุดที่รักของฉัน
เลือกได้เลยนะครับ ผลไม้ร้านเนี้ยหวานทุกลูก ลูกไหนไม่หวานยินดีเปลี่ยนคืนครับ
จ้าพ่อค้า เอาเท่านี้ละกัน
ฮะ เลือกตั้งนาน เอา3ลูกเองเหรอครับ
กินคนเดียวอ่ะกลัวกินไม่หมด
3 ขีดเอง งั้น คิด20แล้วกันครับ
อืมเออขอสแกนจ่ายนะคะ
ทางนี้เลยครับ
อุ๊ย ตายแล้วทำไงดีอ่ะ
มีอะไรเหรอครับ
ฉันใจลอยไปหน่อยอ่ะกดศูนย์เกินไป2ตัวแน่ เอางี้ละกันจาก20แล้วฉันโอนไป 2,000 อ่ะพ่อค้าก็ทอนฉันมา 1,980 บาท
งั้นเดี๋ยวขอเช็คมือถือแป๊บนะครับ
ดูสลิปในมือถือฉันก็สิ้นเรื่อง
แต่ว่า
ที่รัก ที่รักนี่ทำอะไรอยู่อ่ะเขารอนานแล้วนะ
ก็เนี่ยโอนให้พ่อค้าผิดแล้วไม่ยอมทอนเงินคืนมาสักที
อ้าวนี่พ่อค้ารีบทอมาได้แล้วฉันมีธุระนะ
เดี๋ยวขอเช็คมือถือแป๊บนะครับ
โอ้ยไม่ต้องเช็คแล้วไหนฉันขอดูหน่อย
นี่
ธนาคาร BSC ใช่ไหม สมศักดิ์ดวงกมล นี่ไงชื่อก็ถูกธนาคารก็ถูกจะเช็คอะไรให้มันวุ่นวายอีกอ่ะหรือว่าจะเล่นตุกติกถ้าเล่นตุกติกเนี่ยนะฉันจะตะโกนเรียกคนให้แห่มาร้านนี้เลยแล้วก็บอกว่าร้านผลไม้เนี่ยมันขี้โกงเอาไหมให้ฉันตะโกนเรียกคนอื่นมาไหม
เออไม่ต้องครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวทอนให้เลยครับ เฮ้ย เงิน เข้าแค่20 บาท โหยฉันนึกแล้วเชียว โหย ไปไหนแล้ววะ
โอ้ดูดิ
เยอะมากเลยอะ
โอ้ย รวยรวยรวย
อุ๊ย ขอโทษค่ะ เอ๊ะ คุณลูกค้าคนเมื่อวานนี่คะ
สวัสดีครับ <laughs> งั้นผมขอตัวก่อนนะครับมีธุระ
เอ๊ะ ค่ะ ฉันนึกขึ้นได้ค่ะ
อะไรเหรอคะ
พอดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางร้านจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ยังไงคุณลูกค้าแวะไปอุดหนุนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ ยังไงฉันไปก่อนนะคะ เจอกันค่ะ นี่ เดี๋ยวช่วงเที่ยงอะไปเช็คของหลังร้านด้วยนะ
ได้ครับพี่
อ้าว คุณลูกค้านี่ แหม มาประเดิมเป็นคนแรกเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเลือกสินค้าตามสบายเลยนะคะ
ครับ
นี่มัน ขอโทษนะคะ ทองเส้นนี้เป็นของใครหรือเปล่าคะ
นี่คุณเจอทองเหรอครับ
ใช่ค่ะ โห ดูจากน้ำหนักแล้วเนี่ย ไม่เบาเลยนะคะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดเนี่ย เส้นนี้น่าจะประมาณ3 บาทค่ะ
3 บาท
3 บาท นั่นน่ะสิคะ ใครมาทำทองตกไว้นะ เฮ้ย คันนี้เราจะเอาไปขายเองเนี่ย ก็น่าเกลียด จะทำยังไงกับทองเส้นนี้ดีนะ
อ๋อเอางี้ดีกว่าครับคือเดี๋ยวฝากเอาทองเนี่ยไปให้แฟนผมเอาไปขายให้ไหม ก็พวกเราไม่ต้องการอะไรมากครับแค่ขอส่วนแบ่งนิดๆหน่อยๆเองอะ
เอะ แต่คุณเป็นคนเอาไปขายนะคะ คุณก็ต้องได้มากกว่าสิคะ ฉันขอแค่10,000เดียวก็พอค่ะ แล้วที่เหลือเนี่ยคุณขายทองได้เท่าไหร่เนี่ย ก็เอาไปให้หมดเลยค่ะ ดีไหมคะ
ดีค่ะ นั้นเดี๋ยวโอนให้คุณ10,000เลยดีกว่าเนาะ เราได้กำไรเป็นแสนเลยนะพี่ กำไรเน้น
ได้เลยอีฟ <laughs> เอางี้ดีกว่าครับ งั้นเดี๋ยวผมให้แฟนผมโอนให้เลย10,000นะครับ <laughs> ทีเดียวเลยเนาะ
ๆนั้นขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สแกนได้เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยอดเข้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอตัวกันนะครับ
เป็นไงเจ๊ตีราคาได้เท่าไหร่
ถึง200,000ไหมเจ๊
ไม่ถึง200,000เราได้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่ได้สักบาทนะสิ
อะไรนะ
นี่พวกคุณล้อฉันเล่นหรือเปล่าที่เอาทองปลอมมาขายให้ฉันเนี่ย
อะไรนะ
ทองปลอม
ก็ใช่นะสิ
เราโดนหลอกแล้วเนี่ย
เจ้าของร้านไม่รู้มาแกกับฉันได้เจอดีนะ
ดีพี่ไปเอาคืนเลย เอาให้ได้มากกว่า10,000นะ
เฮ้ย นางเจ้าของร้านอยู่ไหนวะ ฉันมีเรื่องต้องคุยกับมัน
มีอะไรกันเหรอครับคุณลูกค้า
ฉันจะคุยกับเจ้านายแก ขี้ข้าอย่างแกไม่เกี่ยว
ยืมได้ดีหน่อย
มีธุระอะไรจะคุยกับฉันไม่ทราบคะ
นี่แกมาก็ดีแล้ว ทองที่แกให้ฉันเอาไปขายเนี่ยเป็นทองปลอม เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
<laughs> จะคืนได้ยังไงคะ เราตกลงกันแล้วนะ และอีกอย่างเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าทองเส้นนี้มันเป็นทองปลอม
ไม่รู้ล่ะ ยังไงก็คืนเงินฉันมาเดี๋ยวนี้ รวมทั้งค่าทำขวัญ ค่าเสียเวลา ค่าเสียความรู้สึก รวมๆแล้วก็50,000พอดี
ใช่ แล้วถ้าเธอไม่คืนเนี่ยนะ ฉันจะโทรเรียกตำรวจมาจับแกจริงๆด้วย
ไม่ต้องแจ้งหรอก ฉันพามาแล้ว
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยนี่พวกแกมาจับฉันทำไมวะเฮ้ย
มาจับพวกฉันทำไม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
พวกแกไม่ได้ทำอะไรผิดหรอ ถามจริง
ก็จริงนะสิ
แล้วที่แกโอนเงินให้ฉัน20แล้วบอก2,000ล่ะ ฉันมีหลักฐานนะ
นี่ แล้วก็ใบเสร็จร้านฉัน ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ ว่าใบเสร็จนั่นน่ะ เป็นใบเสร็จปลอม พวกแกตั้งใจโกงฉัน นี่นัทแกทำงานยังไงของแกเนี่ยฉันให้แกเฝ้าเคาน์เตอร์แป๊บเดียวแต่แกกลับคิดเงินลูกค้าผิดๆถูกๆแบบเนี้ยแล้วฉันจะไว้ใจให้แกดูแลร้านได้ยังไง
อะไรพี่ นี่พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
โอ๊ยก็เมื่อกี้ลูกค้ามาบอกว่าแกคิดเงินผิดแล้วก็ให้สินค้าลูกค้าไม่ครบไง
เป็นไปไม่ได้พี่ ตั้งแต่พี่ออกไปทำธุระข้างนอกอะยังไม่มีลูกค้าสักคน แล้วตั้งแต่ขายมาตั้งแต่เช้านะ ผมยังไม่ได้เปิดบิลสักบิลเลยพี่
ฮะ แกหมายความว่าวันนี้ แกยังไม่ได้ขายของเลยเหรอ
ก็ใช่ดิพี่
อ้าว แล้วไอ้สองคนนั้นมันไปเอาบิลร้านเรามาจากไหนวะ เฮ้ย ดูว่าพวกมันเนี่ยต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเลยอะ โอ๊ยฉันไม่น่าหลงกลมันเลยอะ
นี่อย่าบอกนะว่าพวกแกรวมหัวกันอะฮะ
ก็เออดิ อ้าวฟุกไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ฉันโดนลูกค้าหลอกนะสิพี่บิว
โดนลูกค้าหลอกเหรออย่าบอกนะว่าเป็นลูกค้าคู่ผัวเมีย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
โอ๊ยรู้ดิก็พี่โดนหลอกมาเหมือนกันเนี่ย
จริงเหรอพี่
จริงสิพวกมันอะแสบจริงๆเลย
ใช่ พูดแล้วเนี่ยก็อยากจะเอาบาทาเนี่ยทาบหน้าพวกมันสองคนจริงๆเลย
เอาสิพี่ก็มีแผนเอาคืนมันเหมือนกัน
แผนอะไรอ่ะพี่บิว
เดี๋ยวก็รู้โฟกก็แค่ทำตามพี่ก็พอ คุณตำรวจคะรบกวนพาตัวสองผัวเมียคู่เนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายทีนะคะ
ครับผม เชิญครับ ไม่
ฉันไม่น่าหลงเชื่อแกเลย
ขอบคุณนะครับพี่บิวถ้าไม่ได้แผนพี่บิวเนี่ยผมแย่แน่ๆเลย
ยินดีจ้ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่โอนตังให้นะ 2,000 เนาะ
ครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก
ฉันไม่น่าทำตามแผนแกเลย
อ้าวทำไมพูดหมาแบบนี้วะฮะตอนได้เงินอ่ะทำไมไม่เห็นพูดอย่างนี้บ้างอ่ะโถ่เธอนี่มันจริงเลย
ฉันไม่น่ามีผัวเป็นแกเลย
ฉันก็ไม่อยากมีเมียเหมือนแกนั่นแหละเอามาละ
เฮ้ยพอได้แล้วมัวแต่ทะเลาะอยู่ได้ไป มัวแต่ทะเลาะอยู่ได้